โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันที่เช่นเคยนะครับช่อง Duscore Thailand นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล Duscore ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเบอร์ตันอัลเบี้ยนเปิดบ้านและการมาเยือนของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเวลาตีสองของคืนนี้ด้วยนะครับแล้วมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมห้านัดหลังสุดเบอร์ตันอัลเบี้ยนยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่ยี่สิบคะแนนรวมทั้งหมดสิบครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนเคมบริดจ์ห้านัดหลังสุดยิงไปทั้งหมดสองลูกนะครับผมอันดับอยู่อันดับที่สิบห้าคะแนนรวมทั้งหมดสิบสี่ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำไปต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านมีโอกาสชนะมากกว่านะครับผมฝั่งทางเบอร์ตันอัลเบียนวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมวันนี้สูตรให้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใครได้แก่ตามนะให้ตามของฝั่งเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางเบอร์ตันอัลเบียนได้เลยวันนี้ฝันธงเลยครับผมส่วนใครที่อยากจะรับสูตรไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.